ຕ້ອງຄ່ອຍໆເຜົາເດ້ທຸກຄົນ ໃຊ້ເວລາຢູ່. ໃຫຍ່ຕອນນ້ອຍປົນກັນໄປ. ຕັກໄປກິນເຂົ້າບໍ່ບາດນີ້? ນີ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງ Oulongxan ເດີ. ນ້ອງອູ້ມາຫຼັງບ້ານທຸກຄົນ ໜໍ່ໄມ້ຍາວຫຼາຍໆ ນ້ອງອູ້ວ່າຊິເອົາໄປເຜົາ ເອົາໄປເຜົາເຮັດໝົກໜໍ່ໄມ້ທຸກຄົນ ເອົາໄປເຜົາ ບໍ່ເຮັດໝົກໜໍ່ໄມ້ກໍເຮັດໝົກໝໍ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ນ້ອງອູ້ຊິເຮັດໝົກໝໍ້ໜໍ່ໄມ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຊິຕັດກ່ອນ ຕັດເອົາໄປໃຫ້ແມ່ຈັນຕົ້ມແດ່ ແລ້ວກະເຜົາແດ່ທຸກຄົນ. ໂຕເອົາຈັກສາມໜໍ່ຊະ ສອງ ດຽວມັນກໍຂຶ້ນມາໃໝ່ທຸກຄົນ. ທີແລກແມ່ຈັນບອກຄືຕັດຖິ້ມເດ້ນີ້ ເພາະວ່າມັນຊີ້ໃຫຍ່ທັບສວນໝາກນາວເພິ່ນວ່າເດ. ເອົາສາມໜໍ່ພໍບໍ່ ຫຼືເອົາອີກໜໍ່ໜຶ່ງເນາະ? ອີກໜໍ່ໜຶ່ງຊະ ໜໍ່ນີ້ກໍຍາວໆເລີຍເວີຍ. ເອົາຊະບໍ່ເນາະ? ເອົາຊະ. ເອົາສີ່ໜໍ່ ເອົານີ້ແຫຼະ ນີ້ ເອົາໄປສີ່ໜໍ່ນີ້ທຸກຄົນນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ນີ້ ຈະເອົາໄປເຮັດໝົກໝໍ້ເດີທຸກຄົນເດີ ເຮັດໝົກໝໍ້ໄວ້ເອົາໄປເຜົາລະ ເຮົາເອົາໄປຕົ້ມລະເຮົາຈະຄ່ອຍເອົາມາໝົກໃສ່ໜໍ່ ຊີ້ນໝູສາມຊັ້ນຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ເຮັດແບບນີ້ກິນເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວບ້ອງມັນເຮົາເອົາໄປຕົ້ມ ຕົ້ມລະຈ້ຳແຈ່ວກະປິທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປເຜົາໜໍ່ກັນກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ນ້ອງອູ້ມາສວນຫຼັງບ້ານ ບ້ອງມັນລະຊິຕົ້ມ.
ປອກໄປຊີ້ ປອກໄປຈົນວ່າເຮົາພໍໃຈວ່າເອົາໄວ້ເຜົາ. ເອົາອອກບາດນີ້ແລ້ວກໍພໍນີ້ເນາະ. ເອົ້າ ແມ່ພໍແລ້ວ ສ່ຳນີ້ໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງ ສ່ຳນີ້ພໍລະ ສ່ຳນີ້ລະພໍນີ້ ໃຫ້ມັນໄດ້ 2 ນິ້ວນີ້ລະພໍ.
ເອີ ອັນນີ້ເຜົາ
ເຜົາ
ໂອເຄ. ເອົາບ້ອງມັນໄປຕົ້ມ ສ່ວນປາຍມັນນີ້ເອົາໄປເຜົາ ເຜົາແລ້ວເອົາໄປຊອຍ ຊອຍແລ້ວມາຕົ້ມອີກ. ເອົາອີກອ່ອນໆ.
นี่ ประมาณนี้เนาะ ดังไฟให้มันลุกๆ เนาะ ดังไฟให้มันลุกๆ แล้วกะเอาหน่อมาเผาทุกคน ไฟแฮงเท่าใดแฮงดีเลย เด้อ น้องอู่สิเอาหน่อที่ อันนี้เป็นบ้องมันที่เฮาปอกแล้ว เอาไว้ต้ม อันนี้ เอาหน่อมาเผาก่อน เผาแบบนี้แหละ เฮาสิเฮ็ดสี่หน่อเนาะ แต่ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกินหมดดอก เฮ็ดเอาะแต่สองหน่อก็พอ เฮ็ดหมก ถ้าบ้านน้องอู่สิเอิ้นเอาะหน่อ แต่ถ้าแบบทางอื่นเขาสิเอิ้นซุป ทางประเทศไทยน้องอู่เห็นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นนะ เพิ่นอันเอาะ อันใดก็ซุปหน่อไม้สิวะ แต่ว่าบ้านบางเทื่อก็เฮ็ดเอิ้นอันหมกหม้อหน่อไม้สิวะ เผาไปก่อน เฮาก็สิเผาไปแบบนี้ทุกคน เฮ็ดให้มันมีไฟฮ้อนๆ แบบนี้ เผาแล้วก็ค่อยพลิกไปพลิกมา ค่อยๆ พลิกไปพลิกมา หม่องใดมันสุกบ่สุก แต่ว่าหน่ออันนี้นี่เอามาเผายังบ่แซ่บเท่าหน่ออันนั้นเด้อ หน่อไผ่ป่าหั้นนะ เขาเอิ้นหน่อไผ่น้ำมันหมูหั้นนะ แบบนั้นแฮงจะแซ่บทุกคน แบบนั้นนะ อยากตีลังกาละ น้องอู่สิเผาหม่องนี้ให้มันสุก เผาทางลุ่มนี่ เผาให้มันแบบอ่อนๆ ใช้เวลาหน่อยนึงเด้อ ใช้เวลานิดนึงในการเผานะคะ ฝนก็ตกหมดมื้อมื้อนี้นะ ไปไสก็บ่ได้ ตกแท้ตกว่า มันเริ่มเข้าฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทุกคน ฝนก็เริ่มตกเอาน้ำไร่น้ำนาละ บัดนี้เราก็สิพากันมาล้างหน่อทุกคนเนาะ พอดีเราเผาแล้ว แล้วเราก็สิเอามา เอาดำๆมันออก อันนี้แล้วเราก็ล้างให้ทุกคน แท้จริงหน่อตัวนี้นี่ คันว่าเอามาเฮ็ดอ่อนซุปนี่ น้องอูคิดว่าเฮ็ดเอาะนี่ยังบ่แซ่บเท่าคันว่าเฮาสิเผา ต้องแม่นหน่ออัน
เวลาตัดตัวนี้ออกนะ ตัดมองนี้ออก แล้วเฮาเอาแน่นๆ ซอยๆ มานี่
ตัดอันนี้ออกบ่
เออ แล้วนอกจากนั้นบ่ตัดได้ ปลายก็บ่ตัด ตัดยอดอันนั้นออกเลยจ้า
โอเค ล้างอันดำๆออกเลยทุกคนเด้อ ล้างอันดำๆออกให้งามๆ ถ้ามันหน่อใหญ่ๆก่อน หน่ออยู่นำซานใหญ่ก่อน แล้วค่อยสิเอามาเผาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะ เอาไว้นี่ก่อน น้ำอันนี้เป็นน้ำก๊อก เป็นน้ำมาจากเทิงภูเด้อทุกคนเด้อ อันนี้เป็นน้ำมาจากภูเขา ใส่น้อยใส่หลายกะ เท่าใดก็แม่เสีย เท่าใด 10,000 กีบว่ะแม่ 10,000 กีบทุกคน ราคา 10,000 กีบต่อเดือน ใส่น้อยใส่หลายบ่เกี่ยวเนาะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนละ น้ำมันบ่อึด มาเต็ม น้ำมาแต่ภูเขา ขูดออก นี่ กับตัวนี้อีกเนาะ โอ้ย ตายตาย ฝนสิบ่ตกอะตี้เนาะกลางคืนนี้ นี่ นี่ เรียบร้อย อันนี้เอาเก็บทิม เอามาแบบนี้แล้วเราก็สิมาซอยใส่เข็มนะทุกคน
ซอยกกมันก็
นี่เด้อ นี่ตัว
ลูกตัดออกอันเดียวฮะตี อ้าวเป็นลูกซ้อมมันบางเลยว่ะ
บ่นะตัวนี้ก็บ่แข็งๆตัวนี้มันไหม้ที่เขาก็เลยเอาออก
สิไม่ใช่กับจะย่าอันนี้มัน ซอยนี่มานี่แล้วจังค่อยซอยนี่มันจะเข้ากับตัดมันยังค่อยเห็นนั้น แล้วซอยก็ ไม่กับย่ามันตัดมัน ยาก
ซอยอันนี้ทุกคนเด้อ ซอยไปเรื่อยๆ จนว่ามันนะพู้นละ มันออกจากกัน นี่ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะหลังจากซอยแล้วก็ นี่ แล้วบัดนี้ก็ซอยตัวนี้ต่อ ค่อยเฮ็ดไปแบบนี้อะทุกคน แต่ว่าผู้ใดเคยเฮ็ดก็สิฮู้อะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็น้องอู่ก็ถ่ายอันวิธีน้องอู่เฮ็ด แต่ว่าบางคนเฮ็ดนี่ โอ้เนาะ อันเพิ่นเฮ็ดเป็นนี่แฮงเฮ็ดคักกว่าน้องอู่เลยนี่ นี่ แล้วละเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วเราก็สิมาตัด ตัดเอาแบบนี้ ส่วนตัวนี้ นี่ อันนี้เราก็สิตัดเอาแบบนี้ นี่ อันนี้เราก็สิตัดเอาแบบนี้ นี่ก็ ตัวนี้แก่ละ ได้เอาะหม้อน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราค่อยมาซ้อมอีก เราจะค่อยพากันมาซ้อมอีก นี่ ตัดเนาะแม่เนาะ บัดนี้เราก็จิมาตัดทุกคน ตัดให้มันเป็นตอนน้อยๆ แบบนี้ ตัดสาม ตัดแล้ว ตัดมาแล้ว ตัวเดียวมันบ่ทันเป็นคัก เราก็ซอยเอา เฮ็ดตอนใหญ่ตอนน้อยปนกันไป นี่ เป็นหน่อแบบนี้ หน่อไผ่ป่านะ ขมๆ หั้นนะ แซ่บ เอามาเฮ็ดแบบนี้นะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน แต่ว่าตัวนั้นมันสิแบบแซ่บนะ มันสิออกแบบนัวๆ หั้นนะทุกคน นี่ ค่อยจิกอย่างนี้ เห็นบ่ ตอนตัวเดียวอยากใหญ่ เฮากะค่อยเอาอันมีดแซะๆ แซมๆ มันออก เฮ็ดหมกหน่อไม้ หมกหม้อหน่อไม้ นี่ น่าแซ่บ นี่สิเอาไปต้มเด้อบัดนี้ ไปต้มให้มันสุก หลังจากที่เฮาเผานี่แล้วก็เอาไปต้มบัดนี้ หม้ออมตะเนาะ อ้อ หม้ออมฤต หม้อนี้แต่งกินแซ่บสุด หม้อนี้ เอาหน่อมาต้มใส่ เรียบร้อย ต้มให้มันสุกๆ แล้วเราก็มาเกียมเครื่องเอาะบัดนี้ เครื่องหมกหม้อเนาะ หรือว่าเครื่องเอาะเนาะทุกคนเนาะ บัดนี้เฮาสิพากันมาล้างเครื่องอันนี้ก่อน สิไปเฮ็ดนี่ ล้างอันหัวสิไคกับอันยานาง สิใส่ยานางเด้อ ล้างหัวสิไคกับยานางก่อน ล้างหัวสิไคก่อน ยานางก็ต้องล้างคักๆ นี่ เกียมเครื่องเกียมของแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดหมกซี้นหมู หมกซี้นหมูใส่หน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่ซี้นหมู <laughs> น้องอูจะเอาซี้นหมูสามชั้นไปคั่วก่อนเนาะทุกคนเนาะ คั่วให้มันออกน้ำมันก่อน น้องอูจะค่อยสิเอาอันนี้ลงเนาะ ຊີ້ນມັນກໍຊິຕິດເນາະ ຕົວທີ່ມັນເປັນນ້ຳມັນກໍຊິອັນນັ້ນຢູ່ ເອົາຊີ້ນໝູສາມຊັ້ນຂົ້ວໃຫ້ມັນອອກນ້ຳມັນກ່ອນ ນ້ອງອູຈັ່ງຊິເອົາອັນນັ້ນລົງ. ນ້ຳມັນເລີ່ມອອກແລ້ວເນາະ ນ້ຳມັນເລີ່ມອອກ ເຮົາກໍຊິເອົາໝາກເຜັດ ຫົວສີໄຄ ກະທຽມ ຫົວຫອມ ທີ່ເຮົາຕຳໄວ້ນະ ມາຂົ້ວເນາະ. ເຂົ້າເບືອຈັ່ງຄ່ອຍໃສ່ຕາມຫຼັງເດີ ເຮົາຂົ້ວນີ້ມັນຫອມໆກ່ອນ. ນ້ອງອູກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນມັນຫຼາຍປານໃດ ສ່ຳນີ້ກໍພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຕົ້ມ ໄປຕົ້ມມາແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ໄປຕົ້ມມັນມາໃສ່. ຂົ້ວ ເມນູໝົກໜໍ່ໄມ້. ເຮົາກໍຊິເອົາປາແດກໃສ່ເນາະ. ໃສ່ປະມານນີ້ເນາະ ປາແດກໃສ່ແລ້ວກໍຊິເອົາຜົງຊູລົດໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄົນບາດນີ້. ເຮົາກໍຊິເອົາອັນນັ້ນມາໃສ່ເນາະບາດນີ້ເນາະ ເອົາຢານາງໃສ່ທຸກຄົນ. ນີ້ ຊວາຜູ້ດຽວເດີ. ແລ້ວເຮົາເຮັດແນວນີ້ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງອ້ອມມັນເຮີອັນນ້ຳເຂົ້າເບືອມັນແຫ້ງໆເດີທຸກຄົນເດີ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ເກືອເທື່ອ ດຽວເອົາເກືອມາໃສ່ກ່ອນເດີ້. ເກືອໃສ່ກ່ອນ. ວັນນີ້ເອາະໃຫ້ມັນ ອ່ອມໃຫ້ມັນຈົນແບບວ່ານ້ຳແຫ້ງ ຈັກໜ້ອຍນ້ອງອູ້ຈັ່ງຊິຕຳເຂົ້າເບືອໃສ່ເດີ້. ຝົນມາອີກແລ້ວ ເບິ່ງແມ່ທຸກຄົນ ຝົນມາອີກລະ ໝົດມື້ໝົດເວັນມື້ນີ້ນະ ຝົນແບບນີ້ແຫຼະ ບຶດຕົກບຶດດີ ບຶດຕົກບຶດດີແບບນີ້ຕະຫຼອດ ເບິ່ງແມ່ ນີ້ ຕົກມາອີກລະ. ນີ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງອ້ອມມັນນ້ຳໜ້ອຍໆ. ເອົາເຂົ້າເບືອໃສ່ກ່ອນ. ນີ້ ໜ້າແຊບບໍ່? ໜ້າແຊບບໍ່? ເອາະໃຫ້ມັນນ້ຳນ້ອຍໆກ່ອນ ເອາະໃຫ້ມັນນ້ຳນ້ອຍໆລົງ. ຟາງຊິໄປເອົານັ້ນຫຼາຍ ໄຟຢູ່ຊິໄໝ້ໝໍ້ ໂອ້ຍເນາະ. ນີ້ເອົານີ້ໃສ່ບັດນີ້ນະ ເອົາເຂົ້າເບືອໃສ່ລະລືມຄົນນະ. ຟາງໄປເອົາຜັກອີ່ຕູ່ຢູ່ ຝົນກໍຕົກ. ແຊບ ແຊບ.
น่าแซ่บบ่ทุกคน หมกหน่อไม้น้องอู หมกหม้อ แต่ว่าอันนี้หั้น ฟางไปเอาอันใบผักอีตู่ ลืมฮอดคนหม้อ เอาไหม น่าแซ่บขนาด วันนี้น้องอุ้ยตักไปกินข้าวก่อนบัดนี้ นี่ โอ้ ฝนหนักกว่าเก่าทุกคน เบิ่งแม่ ฝนมาแฮงกว่าเก่าอีก โอ้ คุยแจ้งกินแล้ว พอดีฝนตก น่ะ โอ้ ฝนตกแฮง โอ้ โอ้ ฝนก็ตก ข้าวก็หิว กินข้าวก่อน กินกับหมกหน่อแหละแม่ กินเอง กินเอง แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บสุดๆ บรรยากาศฝนตกทุกคน น้องอู่สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย